สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารคดี Ministry of View นะครับ อยู่บ้านดูสารคดีไปด้วยกันนะครับ คุณผู้ชมครับ ในโลกของเรานั้นเต็มไปด้วยแสงและสีสันมากมายนะครับ โดยเรารับรู้โลกของเราผ่านการมองเห็นเป็นหลัก แต่แสงที่เราใช้ในการมองเห็นนะครับ เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเสี้ยวเล็กๆของสเปกตรัมแสง โดยแสงเหล่านี้นะครับ เกิดขึ้นจากพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้า เดี๋ยวเราจะไปสำรวจโลกแห่งแสงและสีกันนะครับ ทั้งที่มองเห็นได้และมองไม่เห็น และคำที่มาของคำว่า อัลตราไวโอเลต สีที่มีมูลค่าสูงกว่าทอง และมีการใช้สีเหล่านั้นเพื่อบ่งบอกสถานะของสังคมด้วยนะครับ สีที่ใช้กับเครื่องสำอาง เดี๋ยวเราจะมาร่วมพิสูจน์นิยามของสี และมาดูกันว่าการมองเห็นแสงและสีนั้นทำงานอย่างไร เราจะได้เปรียบเทียบกับสัตว์ชนิดอื่นๆด้วยนะครับ ว่ามนุษย์เนี่ยมีความสามารถหรือมีความสามารถน้อยกว่าสัตว์ชนิดต่างๆอย่างไรกันบ้าง รวมทั้งเทคนิคในการมองทะลุเสื้อผ้าหรือพลาสติกบางๆด้วยแสงนะครับ เอาละครับ อยู่บ้านดูสารคดีกับเราในวันนี้ ขอเสนอตอน มหัศจรรย์แห่งคลื่นแสงครับ
เราจะเริ่มต้นการเดินทางจากสีที่เราคุ้นเคย แสงที่มองเห็นได้ สมัยก่อนไม่มีใครรู้ว่าความมหัศจรรย์แห่งการมองเห็นเกิดขึ้นได้อย่างไร พวกเขาคิดว่าดวงตาฉายแสงให้กับสิ่งที่เรามองเห็น แต่เลโอนาร์โด ดาวินชีแสดงให้เห็นว่ารังสีของบางอย่างจะต้องมาจากวัตถุ และเข้าสู่ตาเรา นี่เป็นความก้าวหน้าครั้งใหญ่ แต่สิ่งนั้นคืออะไรกัน มันคือแสง และเรารู้ตอนนี้ว่าแสงมีลักษณะเหมือนคลื่น ที่มียอดและท้องเหมือนกับคลื่นในน้ำ ระยะห่างระหว่างยอดคลื่นหรือความยาวคลื่น เป็นตัวกำหนดสี เลยครามออกไป นิวตันบอกว่าเป็นสีม่วง และเลยออกไปอีก สเปกตรัมของเขาดำมืด มันคงอยู่อย่างนั้นนาน หนึ่งร้อยสามสิบ ปี จนถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่ง เมื่อนักฟิสิกส์ชาวเยอรมันโยฮันริเทอร์ส่องแสงให้กับความมืดนี้ เขารู้ว่าซิลเวอร์คลอไรด์กลายเป็นสีดำเมื่อโดนแสงที่มองเห็นได้ เขากำลังศึกษาว่าสีที่ต่างกันมีผลลัพธ์ที่ต่างกันอย่างไร เขาฉายสเปกตรัมลงไปบนกระดาษอาบซิลเวอร์คลอไรด์ เขาขีดตำแหน่งตรงปลายของสเปกตรัมที่มองเห็นได้และปล่อยให้กระดาษทำปฏิกิริยากับแสงสีต่างๆ ซิลเวอร์คลอไรด์มีความไวน้อยที่สุดต่อแสงสีแดงและมีปฏิกิริยารุนแรงมากขึ้นเมื่อแสงเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน แต่สีดำมืดที่สุดปรากฏเลยปลายสีม่วงของสเปกตรัมออกไป นี่จะต้องมาจากแสงที่มองไม่เห็นเหนือสีม่วง เขาก็เลยเรียกมันว่าอัลตราไวโอเลต เราไม่สามารถมองเห็นแสงอัลตราไวโอเลต แต่กระดาษอัดรูปทำได้ครับ ดังที่ริเทอร์ได้สาธิตไว้ และเช่นเดียวกับชิปสมัยใหม่ในกล้องดิจิตอล โดยปกติผู้ผลิตกล้องใช้ฟิลเตอร์ที่ซับซ้อนเพื่อป้องกัน ยู วี แต่ถ้าเราถอดสิ่งเหล่านี้ออกไปและใส่ฟิลเตอร์ที่ยอมให้ ยู วี ผ่านเท่านั้น เราจะเห็นโลกด้วยแสงอัลตราไวโอเลต ดอกไม้มีแบบอย่างที่ต่างไปมากเมื่อถูกมองด้วยแสงอัลตราไวโอเลต กลีบดอกไม้มักจะสะท้อน ยู วี และใจกลางดูดกลืนมัน ตรงกลางของดอกไม้จึงปรากฏเป็นสีดำแต่แบบอย่างที่มองไม่เห็นนี้มีไว้เพื่ออะไร เพราะพวกมันไม่ได้มองไม่เห็นสำหรับแมลง แมลงมองเห็น ยู วี ได้ และแบบอย่างของ ยู วี บนดอกไม้กำหนดเป้าหมายให้พวกมันมุ่งสู่ใจกลางตรงที่มีน้ำหวาน เมื่อแมลงมากินน้ำหวานดอกไม้ก็จะรับการผสมเกสร สวนดูต่างออกไปเมื่อเรามองผ่านตาของผึ้ง นกก็มองเห็นรังสีอัลตราไวโอเลต เมื่อความยาวคลื่นหดสั้นลงไปอีก เรามาถึงรูปแบบของแสงที่แม้แต่นกและผึ้งก็มองไม่เห็น บัดนี้เรามาถึงขอบเขตของรังสี X และยิ่งความยาวคลื่นสั้นลงเท่าไหร่รังสีก็จะยิ่งมีพลังงานมากขึ้นเท่านั้น นั่นทำให้รังสี X มีคุณสมบัติที่แปลกมาก ไม่มีใครรู้จักส่วนนี้ของสเปกตรัมจนกระทั่งปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เมื่อนักฟิสิกส์ชาวเยอรมันวิลเฮม เรนเกนเริ่มศึกษาการปล่อยประจุไฟฟ้าให้ผ่านเข้าไปในหลอดสูญญากาศ ส่วนหนึ่งของการทดลอง เขาปล่อยประจุไฟฟ้าด้วยความต่างศักย์สูงให้ผ่านเข้าไปในหลอด ในการทดลองครั้งหนึ่ง เขาต้องการป้องกันไม่ให้แสงเล็ดรอดออกมาจากหลอดเขาจึงปกปิดอุปกรณ์ไว้ด้วยกระดาษแข็งสีดำและตรวจตราอย่างถี่ถ้วนเพื่อให้มันกั้นแสงที่มองเห็นได้ทั้งหมด แต่ถึงแม้ว่าหลอดสุญญากาศจะถูกปกปิดจนหมดสิ้นเขาก็ยังสังเกตเห็นแสงเรืองจางๆออกมาจากฉากฟลูออเรสเซนต์มาถึงโต๊ะทำงานของเขา เขารู้สึกทึ่งและทำการทดลองเพิ่มเติม เขาค้นพบว่าฉากฟลูออเรสเซนต์ถูกกระตุ้นโดยรังสีที่สามารถทะลุผ่านกระดาษแข็งได้ ทีแรกนั้นเขาไม่รู้ว่ารังสีลึกลับเหล่านี้คืออะไรครับ เขาจึงตั้งชื่อว่ารังสี X และรังสีพวกนี้ไม่เพียงแต่ทะลุผ่านกระดาษแข็งพวกมันทะลุผ่านเนื้อมนุษย์ได้ด้วยครับ หลังจากวางกระดาษไวแสงไว้ในกล่องปิดผนึก เขาโน้มน้าวให้ภรรยาวางมือลงไปบนกล่อง และฉายรังสี X บนมือของเธอ รูปที่ล้างแล้วเผยให้เห็นว่ารังสี X ทะลุผ่านเนื้อ แต่ไม่ผ่านกระดูกหรือโลหะ นี่คือภาพแรกของโครงกระดูกครับ รังสี X ผ่านของแข็งได้เพราะความยาวคลื่นของมันสั้นมาก มันจึงมีพลังงานสูงมาก และรังสีพลังงานสูงเหล่านี้ได้เปลี่ยนแปลงวงการแพทย์และชีววิทยาไปโดยสิ้นเชิง เดี๋ยวนี้เราสามารถสร้างภาพเคลื่อนไหวด้วยรังสี X ได้ อย่างที่หมูกำลังกิน อย่างที่เป็ดกำลังกิน และรังสี X สามารถนำมาใช้สร้างงานศิลป์ ช่างภาพนิกวีซี่ใช้รังสี X สร้างภาพวัตถุในชีวิตประจำวัน ในแสงแบบใหม่ เขาใช้ technology ทำสิ่งที่มองไม่เห็นให้มองเห็น และได้ผลลัพธ์ที่น่าตกใจเรากำลังเข้าสู่ก้าวสุดท้ายของการเดินทางสู่ช่วงความยาวคลื่นที่สั้นลงไปอีก และค้นหารังสีที่ทรงพลังยิ่งกว่ารังสี X นั่นคือรังสีแกมมา ถ้าเรามองเห็นรังสีแกมมาท้องฟ้าตอนกลางคืนจะดูต่างออกไปมาก นี่คือทางช้างเผือกที่เรามองเห็น และนี่คือท้องฟ้าของรังสีแกมมา แถบเรืองๆของรังสีแกมมาสะท้อนภาพทางช้างเผือกนอกจากนั้นจะมีจุดเล็กๆของรังสีแกมมา แต่บางครั้งก็จะมีแสงวาบที่สว่างกว่าดวงอาทิตย์พันล้านดวงปรากฏอยู่เพียงไม่กี่วินาที พวกมันจบลงอย่างรวดเร็ว จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะคิดถึงสาเหตุ จนกระทั่งไม่กี่ปีมานี้ครับ ดาวเทียมสวิฟต์ของนาซาถูกออกแบบมาให้มีปฏิกิริยากับการระเบิดรังสีแกมมาและหันแถวอุปกรณ์เข้าหามันเพื่อให้บันทึกผลภายหลัง การระเบิดให้ทันเวลาทำให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น การระเบิดบางครั้งเกิดจากการตายของดาวฤกษ์มวลมาก ดาวฤกษ์ที่กำลังตายยุบตัวและปล่อยสายธารของอนุภาคที่เคลื่อนที่ใกล้อัตราเร็วแสง ซึ่งทำให้เกิดการระเบิดรังสีแกมมา การชนกันครั้งนี้ปล่อยพลังงานมหาศาลในเวลาหนึ่งส่วนสิบวินาทีเทียบเท่ากับที่ดวงอาทิตย์ของเราปล่อยออกมาตลอดชีวิต การระเบิดรังสีแกมมาเป็นเหตุการณ์ที่ทรงพลังที่สุดและสว่างไสวที่สุดที่เรารู้จักและพวกมันนำเรามาสู่ปลายด้านหนึ่งของการเดินทางในขอบเขตของความยาวคลื่นสั้นแต่ไม่ใช่ตอนจบของเรื่องราวของเราครับ เมื่อถูกเรือดำน้ำส่องแสงสัตว์น้ำหลายๆตัวจะเห็นเป็นสีแดง แต่แสงสีแดงมาไม่ถึงทะเลลึก ในแสงปกติของมหาสมุทรพวกมันเป็นสีดำและมองไม่เห็น สีแดงมีความยาวคลื่นยาวที่สุดที่เรามองเห็นได้แต่สเปกตรัมไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น เรื่องนี้ถูกค้นพบโดยบังเอิญครับในปี หนึ่งพันแปดร้อย โดยวิลเลียมเฮอร์เชล เขาพยายามหาคำตอบว่าแสงที่มีสีที่ต่างกันมีอุณหภูมิต่างกันหรือไม่ เขาใช้ปริซึมสร้างสเปกตรัมอย่างที่นิวตันเคยทำ จากนั้นวางเทอร์โมมิเตอร์ไว้ในแต่ละแถบสีและก็วัดอุณหภูมิ เพื่อตรวจสอบอุณหภูมิห้องเขาย้ายเทอร์โมมิเตอร์อันหนึ่งไปไว้ในที่มืดเลยปลายสีแดงของสเปกตรัม และอุณหภูมิสูงขึ้นเหนือเทอร์โมมิเตอร์ในที่สว่างอันอื่นๆแม้ว่าเขาจะมองไม่เห็นแสงสว่างเลย แสงที่มองไม่เห็นนี้อยู่ต่ำกว่าแสงสีแดงมันคือ infrared เรากำลังจะไปสำรวจโลกของความยาวคลื่นที่ยาวกว่า ที่อยู่เลยสีแดงออกไป ที่ที่คลื่นไม่อาจมองเห็นด้วยตาเรา แม้แต่กล้องธรรมดาก็เห็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น เช่นเดียวกับอัลตราไวโอเลต กล้องสมัยใหม่สัมผัสถึงความยาวคลื่นที่ยาวกว่าเหล่านี้ได้ โดยปกติผู้ผลิตกล้องได้กันรังสีเหล่านี้ไม่ให้ไปถึงตัวตรวจวัดด้วยฟิลเตอร์ที่ซับซ้อน แต่พอถอดฟิลเตอร์นั้นออกแล้วแทนที่ด้วยฟิลเตอร์ที่ยอมให้แสง infrared ผ่านได้อย่างเดียวกล้องจะยังมองเห็นภาพนั้นอยู่ แต่มันสว่างด้วยแสง infrared และดูแตกต่างออกไปมาก พืชปรากฏเป็นสีเขียว เพราะพวกมันสะท้อนแสงสีเขียว แต่พวกมันก็สะท้อน infrared ด้วย ดังนั้นสำหรับกล้อง infrared แล้วพืชสีเขียวจะปรากฏเป็นสีขาวสุกใส เพราะพืชทุกชนิดสะท้อนแสง infrared ดาวเทียมที่รับ infrared ได้จึงสามารถเฝ้าดูพืชจากอวกาศ นี่แสดงพื้นที่ของพฤกษชาติที่เติบโตและแพร่กระจายในฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อน เราจะมองเห็นแม้แต่พืชขนาดจุลภาคในทะเล และเรามองเห็นจังหวะของฤดูกาล เมื่อเพิ่มความยาวคลื่นเข้าไปอีกเราก็มาถึงรังสีอีกชนิดหนึ่ง รังสีฟา infrared เรารู้สึกถึงคลื่นเหล่านี้ได้เรารับรู้พวกมันในรูปของความร้อนและใช้กล้องที่ไวต่อความร้อนในการสร้างภาพของโลกนี้ขึ้นมา ตรงไหนอุ่นจะเป็นสีแดงสด ตรงไหนเย็นกว่าจะเป็นสีน้ำเงิน และถ้วยกาแฟร้อนๆ เปล่งแสงสีขาวสุกใส ช้างมีใบหูใหญ่ มันระบายความร้อนได้ไวเลยปรากฏเป็นสีน้ำเงิน โลกของเราดูต่างไปอย่างมากในรังสีฟา infrared เสื้อผ้าช่วยป้องกันความร้อนให้เรา เสื้อผ้าหนาๆจะเป็นสีน้ำเงิน ขณะที่ศีรษะและมือที่โผล่ออกมาจะเปล่งแสงด้วยความร้อน ฟา infrared ยังช่วยเรามองเห็นในความมืดด้วย ร่างกายอุ่นๆของค้างคาวปรากฏชัดเจนในความมืดมิดของถ้ำ เมื่อเราเดินทางต่อไปอีกในสเปกตรัมนั้นและความยาวคลื่นยาวขึ้นไปอีก แสงชนิดนี้มีความยาวคลื่นจาก สองถึงสาม มิลลิเมตรไปจนถึงราวหนึ่งเมตรกว่า มันยาวกว่าเป็นแสนเท่าจากแสงสีเหลืองตรงที่เราเริ่มต้นการเดินทาง นี่คือโลกของไมโครเวฟ ไมโครเวฟเป็นที่คุ้นเคยกันพวกเราหลายคนมีเครื่องผลิตคลื่นไมโครเวฟอยู่ในครัว ที่เราเรียกว่าไมโครเวฟก็เพราะว่า แม้ความยาวคลื่นของพวกมันมีความยาวมากกว่าแสงที่มองเห็นได้อย่างมากแต่นั้นก็ยังอยู่ในระดับมิลลิเมตรเท่านั้นแต่รังสีชนิดเดียวกันกับที่เราใช้อุ่นพายช่วยให้เราเห็นภาพการกำเนิดของเอกภพทั้งมวล ถ้าเรามองเห็นคลื่นไมโครเวฟ ท้องฟ้าทั้งหมดจะเรืองรองไปด้วยพวกมันครับ มีคลื่นไมโครเวฟอยู่ทุกๆที่ในอวกาศมาจากทุกทิศทาง พวกมันเป็นของเหลือจากการกำเนิดเอกภพเอง พวกมันถือกำเนิดเป็นแสงที่ความยาวคลื่นสั้นอย่างมากตอนเกิดบิ๊กแบง และความยาวคลื่นของพวกมันได้ถูกยืดออกเมื่อเอกภพขยายตัวและเย็นลง มีแบบอย่างเรือนรางในรังสีไมโครเวฟพื้นหลังในอวกาศ ซึ่งบอกนักวิทยาศาสตร์ว่าแม้แต่ในตอนเริ่มต้นเอกภพก็เคยเป็นก้อน ความผิดปกติเหล่านี้เกิดจากผลต่างแบบสุ่มเพียงเล็กน้อยในความหนาแน่นของเอกภพเริ่มแรกเพียงพอจะทำให้สสารควบแน่น พวกมันเป็นเมล็ดพันธุ์ของการก่อกำเนิดเป็นกาแล็กซี่และการสร้างเอกภพที่เรารู้จัก ไมโครเวฟช่วยให้นักดาราศาสตร์พบหลักฐานสำคัญสำหรับทฤษฎีบิ๊กแบงที่ว่าโดยการกำเนิดของเอกภพ แต่พวกมันยังมีประโยชน์ในอีกหลายๆด้าน เรดาร์ใช้คลื่นในย่านไมโครเวฟ มันถูกพัฒนาขึ้นในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง ทีแรกมันถูกติดตั้งบนบกในรูปของแถวของหอคอยสูงที่สามารถตรวจจับเครื่องบินที่กำลังใกล้เข้ามา แต่ไม่นานมันก็เล็กพอที่จะมีไว้ภายในเครื่องบิน เครื่องมือนั้นปล่อยลำแสงไมโครเวฟที่จะสะท้อนออกจากวัตถุใดๆที่พวกมันพบ จากนั้นเครื่องมือสามารถคำนวณได้ว่าคลื่นใช้เวลาเดินทางไปกลับนานแค่ไหน และวัตถุอยู่ห่างออกไปแค่ไหน ด้วยการใช้เรดาร์เครื่องบินที่ระเบิดสามารถตรวจจับเป้าหมายเล็กๆอย่างเช่นกล้องตาเรือของเรือดำน้ำที่โผล่ขึ้นมาเหนือผิวน้ำ เลยไมโครเวฟออกไป เราเดินทางเข้าสู่โลกของคลื่นวิทยุ คลื่นวิทยุครอบคลุมความยาวอย่างมากในสเปกตรัมนั้นจากความยาวคลื่นประมาณหนึ่งเมตรไปจนถึงรังสีที่มีความยาวคลื่นยาวกว่า หนึ่งแสน กิโลเมตร เรามักนึกถึงวิทยุในลักษณะของสิ่งที่เราฟัง แต่นั่นเป็นเพราะเสียงจากลำโพงได้ถูกส่งมาสู่เครื่องวิทยุโดยระบบไร้สาย คลื่นวิทยุจากเครื่องส่งถูกจับสัญญาณได้โดยชุดของเสาวิทยุ แต่คลื่นวิทยุเป็นส่วนของสเปกตรัมนั้นมากพอๆกับแสงที่มองเห็นได้ เครื่องวิทยุรับคลื่นจากเครื่องส่ง แต่เราสามารถสร้างอุปกรณ์ตรวจวัดคลื่นวิทยุธรรมชาติจากห้วงอวกาศลึกได้ นี่คือกล้องโทรทัศน์วิทยุ และยิ่งจานรับคลื่นใหญ่เท่าไหร่ความละเอียดของภาพก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นครับ ด้วยกล้องโทรทัศน์วิทยุเราสามารถสร้างจานรับขนาดมหึมาได้ด้วยการเชื่อมโยงจานรับขนาดเล็กจำนวนมากเข้าด้วยกัน นี่คือกล้องโทรทัศน์วิทยุอัลมา ตั้งอยู่ที่ระดับความสูง ห้าพัน เมตรในอากาศที่แห้งไร้เมฆหมอกของทะเลทรายอัตากามาในชิลี สุดท้ายมันจะมีจานรับ หกสิบหก ตัวเชื่อมโยงกันทั้งหมด กลายเป็นกล้องโทรทัศน์ที่ล้ำยุคที่สุดในโลก ด้วยขนาดเทียบเท่ากับจานรับคลื่นขนาดยักษ์ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางขนาด หนึ่งกิโลเมตรครึ่ง อัลมาจะช่วยเรามองเห็นลึกเข้าไปในเอกภพยิ่งกว่าที่เคยทำมา นี่คือวัตถุที่ไกลที่สุดที่เรามองเห็น เวซา มันเป็นกาแล็กซี่ชนิดพิเศษ และเราค้นพบพวกมันครั้งแรกจากการแผ่คลื่นวิทยุของพวกมัน เควซาเป็นกาแล็กซีที่ไกลที่สุด ห่างออกไปราว หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านปีแสง และมันมีสาเหตุที่ทำให้เรามองเห็นวัตถุเหล่านี้ณปลายขอบที่สุดของเอกภพ ตรงใจกลางของเควซา มีหลุมดำมวลยิ่งยวดที่กำลังกลืนกินสสาร เควซาที่ใหญ่ที่สุด กลืนกินดาวเคราะห์ขนาดเท่าโลกราวสามร้อยดวงในทุกนาที และขณะที่มันทำอย่างนั้นพวกมันจะปล่อยพลังงานมหาศาล นี่คือแหล่งกำเนิดของคลื่นวิทยุที่นำเราไปสู่การค้นพบเควซา เราทราบดีแล้วว่าเควซาแผ่รังสีได้ตลอดทั่วสเปกตรัม จากคลื่นวิทยุไปสู่แสงที่มองเห็นได้ไปสู่รังสี X และรังสีแกมมา และนี่คือที่ที่การเดินทางของเราผ่านสเปกตรัมจบลงณขอบเอกภพ กับวัตถุที่ไกลที่สุดที่เราเห็นได้การเดินทางที่เริ่มต้นด้วยดาวินชี ได้ขยายออกไปสู่ระยะทางที่ไกลที่สุดของเอกภพ และด้วยสิ่งนั้น อย่างน้อยสำหรับตอนนี้เราได้ไปไกลถึงขีดจำกัดของความรู้ของเราและมหัศจรรย์โลกของคลื่นแสง
แม่บทจะจบก็จบกันดื้อๆเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ สารคดีช่องเรายังมีอีกเยอะให้น่าติดตามนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อที่ท่านๆจะได้ไม่พลาดสารคดีใหม่ๆจากเราครับ อยู่บ้านสุดดูสารคดีกับเรานะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ